สวัสดีค่ะ วันนี้มีทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ หมู่บ้าน เดอะคัลเลอร์ อาริยาเฟสสอง ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง แขวงบางชัน เขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพมหานครมาฝากค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านหน้ากว้าง หก เมตรค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์บ้านเลขที่ สองเก้าเจ็ดทับเจ็ดสิบเก้า นะคะ มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ หมู่บ้านนี้เรารีโนเวทใหม่พร้อมอยู่นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับบริเวณตัวบ้านค่ะ ก็จะแยกเป็นโซนสัดส่วนนะคะ โซนนี้เนี่ยทำเป็นหนึ่งห้องนอนได้เลยนะคะ แล้วก็ทาสีใหม่ค่ะ พื้นปูกระเบื้องนะคะ บริเวณด้านหลังก็มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ครบเซตนะคะ มีที่เก็บของอยู่ใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณชั้นสองค่ะ ขั้นบันไดก็จะเป็นขั้นบันไดแบบกว้างนะคะ ฝ้าเพดานสูงโล่งโปร่งสบายค่ะ เป็นฝ้าแบบเรียบนะคะ ฉาบเรียบ บ้านหลังนี้เนี่ยมีสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ เดี๋ยวเราดูห้องนอนแรกค่ะ พื้นชั้นบนจะปูเป็นพื้นลามิเนตนะคะ ฝ้าชั้นบนก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบค่ะ มีประตูที่เดินออกไปตรงระเบียงได้นะคะ สำหรับห้องนอนแรก ต่อไปห้องนอนที่สองค่ะ ฝ้าฉาบเรียบนะคะ มีโคมไฟสวยงามให้นะคะ ห้องนอนที่สามค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ชั้นสองจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำบิวท์อินค่ะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้พร้อมแล้วนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีห้างแฟชั่นไอแลนด์ ห้างเดอะพรอมินาด บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ต เทสโก้โลตัสซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสินแพทย์ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยว สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ และที่สำคัญมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ราคาเพียง สองล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อผ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ